มะเขือม่วงชุบไข่ทอดจิ้มกับน้ำพริกกะปิ เป็นอาหารคู่ครัวคนไทยแต่นานมา วันนี้เราอยากจะชวนเพื่อนๆทุกคนมาทำอาหารง่ายๆอีกอย่างหนึ่งนะคะ มะเขือม่วงชุบไข่ทอดค่ะ จิ้มกับน้ำพริกกะปิเข้ากันดีนักแล ส่วนผสมเพื่อนๆคงรู้กันอยู่นะคะ ว่าไม่มีอะไรยุ่งยาก มีแค่ไข่กับเกลือหรือซอสฝาเหลืองแค่นี้ก็พอค่ะ ตีให้เข้ากันเสร็จแล้วก็มาจัดการกับเจ้ามะเขือม่วงค่ะ หั่นมะเขือม่วงเป็นชิ้นพอดีคำนะคะ แต่แล้วแต่ใครจะหั่นแบบไหนก็ได้ค่ะ รวงสั้นรวงยาวเอาตามที่สะดวกค่ะ เสร็จแล้วก็ชุบไข่ทอดค่ะ ช่วงที่ทอดใครอยากได้สีเหลือง ใครอยากได้สีเข้ม ใครอยากได้สีอ่อนๆ ก็ตามใจชอบเลยค่ะ ของเราเราจะเอาแค่สีเหลืองพอดีพอดีค่ะ ไม่เข้มเกินไปแล้วก็ไม่อ่อนเกินไปประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็ตักใส่จานวนทอดไปเรื่อยๆจนมะเขือม่วงหมดนะคะ ลืมบอกไปว่าเราเตรียมเห็ดผึ้งหวานมาทอดด้วยค่ะ นี่ค่ะเห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งหวานจิ้มกับน้ำพริกกะปิก็เข้ากันดีนักแลค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบเก็บเห็ดลองมาทำแบบนี้นะคะ แล้วจะรู้ว่ามันอร่อยสุดยอดรสชาติดีเลยทีเดียวค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ทานข้าวยินดีต้อนรับค่ะ ทานข้าวด้วยกันนะคะ ข้าวก็สุกแล้ว ขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะ